สวัสดีครับเพื่อนๆ นี้ช่องลงทุนกันนะครับ อันนี้เป็น อี พี ที่สองนะครับสำหรับ บัญชีออมทรัพย์ดอกเบี้ยสูงนะครับ โดย อี พี ที่หนึ่งเนี่ยผมแชร์ไปแล้วว่ามันมีแอปอะไรบ้างที่ผมแนะนำไปนะครับ โดยดอกเบี้ยประมาณ สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เลย อันนี้ก็ ผมอัดคลิปประมาณเดือนกรกฎาคมนะครับ ก็จะเป็นดอกเบี้ยกลางปีนะครับ เดี๋ยวจะมาแชร์ให้เพื่อน ชมกันว่ามันได้จริงๆนะครับ ไม่ ไม่ได้หลอกอะไร ที่ ที่บัญชีออมทรัพย์ดอกเบี้ยสูงก็จะมีทั้งหมด สี่ แอป อันนี้เป็นรูปร่างหน้าตาแอปจริงๆเลยนะครับ ในโทรศัพท์ เพื่อนๆ ไปดูใน อี พี หนึ่ง ได้นะครับ ที่ผม อธิบายไป อันนี้มาให้ดูเงินปันผลที่เข้าเลยนะครับ จริงๆต้องเรียกว่าเป็นเงินดอกเบี้ยเนาะ ดอกเบี้ยออมทรัพย์ โอเค รายละเอียดบัญชีนะตอนนั้นนะครับ ใน อี พี หนึ่ง เนี่ย ผมดอกเบี้ยสะสมได้ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดหกหนึ่ง นะครับ โดยดอกเบี้ยก็ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ หลัง หลังเดือนมิถุนายนก็จะมีดอกเบี้ยโอนเข้านะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่า สามสิบ มิถุนายน ห้าทุ่มห้าสิบเก้านาที จำนวนเงิน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดเจ็ดหก บาทนะครับ โอเคเนี่ยก็เป็น interest paid นะครับ interest แปลว่าดอกเบี้ยนะครับ ที่ เอออันนี้เป็นของ แอล เอช บี ยู นะครับ ก็คือ แอล เอช Bank นั่นเองนะครับ เพื่อนๆสนใจก็เข้าไปที่ อี พี หนึ่ง เพื่อนๆก็ไปดูได้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นในแอป True Money นะครับ ดอกเบี้ยประมาณ สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก่อนหน้านี้ ที่ผมให้ดูไป ดอกเบี้ยผมสะสมได้ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่จุดเจ็ดหนึ่ง บาทนะครับ อันนี้เงินที่เข้านะครับ สามสิบ มิถุนายน หกแปด เวลา ห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีเข้ามา สองร้อยสิบเอ็ด บาทจุดสี่สิบสอง สตางค์นะครับ ถัดมาในแอป Dime นะครับ แอป Dime ก็อันนี้ออมทรัพย์ ธนาคารเกียรตินาคินปกตินะครับ ดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ ตอนนั้นสะสมดอกเบี้ย หนึ่งร้อยสิบหกจุด สองเก้า บาทนะครับ อ๋อ อันนั้น ก่อนวันจ่ายประมาณ สิบห้า วัน วันที่จ่ายมาก็ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทจุดศูนย์เจ็ด สตางค์นะครับ เข้ามาวันที่ สามสิบ มิถุนายน เวลา ห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีห้าสิบเก้าวินาทีนะครับนี่ เดือนมิถุนายน ก็เดี๋ยวรอปลายปีอีก อันมาก็ยังเป็นในแอป Dime แต่ฝากใน เอฟ จี ดี นะครับ เป็น เงินสกุลต่างประเทศ อันนี้ก็เป็น ยู เอส ดอลลาร์นะครับ อันนี้ที่ฝากไว้ ตอนนั้นดอกเบี้ยสะสมอยู่ที่ สามสิบสี่จุดสามสี่ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ วันที่โอนเข้าจริงนะครับ เนี่ยก็เข้าวันที่ สามสิบ มิถุนายน เวลา ห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีนะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองคูณเป็นเงินบาทนะครับ สามสิบเจ็ดจุดห้าแปด สามเจ็ดจุดห้าแปด อันนี้ผมกดในโทรศัพท์เนาะเพื่อนๆ คูณด้วย สามสิบสองจุดสาม เอาเรทนะวันนี้เลย ก็คือวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ประมาณเนี้ย จะได้ตีเป็นเงินบาทก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสิบสาม บาทนะเพื่อนๆ ก็ใช้ได้เลยนะ อันนี้ ก็จะมีข้อระวังตามที่บอกไปนะเพื่อนๆ ในการอัตราแลกเปลี่ยนช่วงเวลาต่างๆ เพื่อนก็ไปดูใน อี พี หนึ่ง ได้ อันนี้ก็เป็นแอป เค อี พี ที เป็นของกรุงศรีนะครับ ดอกเบี้ยประมาณนี้เลย อันนี้ ของเดือนกรกฎานะ ที่เพื่อนๆเห็นนะ ดอกเบี้ยสะสมในเดือน กรกฎาคมเพื่อนๆจะเห็นว่ามันเขียนว่าจ่ายครั้งถัดไป ยี่สิบแปด กรกฎาคมประมาณ สิบแปด บาท แต่มันก็ยังสะสมไปเรื่อยๆนะ อันนี้อยากเอามาให้เพื่อนๆดู เริ่มตั้งแต่มิถุนายนนี่ รับดอกเบี้ยมา สิบห้า บาทเนี่ยโอนมาวันที่ ยี่สิบแปด ในแอปนี้ก็จะได้รับทุกวันที่ ยี่สิบแปด เลยนะเพื่อนๆ อันนี้มันก็โอนออกไปที่ บัญชีออมทรัพย์ปกติ ไปเดือนพฤษภาคมนะครับ นี่ ดอกเบี้ยรับมาก็ ยี่สิบห้า บาท สามสิบ ตังค์ ก็โอนย้ายไปที่ ธนาคารออมทรัพย์ มาก็เดือนอันนี้ ผมน่าจะลืมเดือนเมษายนเนาะ แต่ว่าได้รับจริงๆเพื่อน เดือนมีนาคม อันนี้ผมน่าจะฝากน้อย ก็หนึ่งบาทกว่า ไปก็กุมภาพันธ์ อันนี้ผมน่าจะฝากหนักเลย น่าจะสี่ยอดสี่ห้าหมื่น ก็สะสมในเดือนนั้นก็สี่สิบเจ็ดบาท ก็เดือนมกราคมครับเพื่อนๆ เข้ามาสามบาทกว่า โดยรวมแล้วที่ผมได้รับในปีนี้เนาะ ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนมิถุนายน ประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าบาท แปดสิบตังค์ นี่ก็ครบที่ครบทั้งสี่แอปนะครับ ก็เอามาให้เพื่อนๆเห็นจริงๆว่ามันได้รับจริงๆนะครับ ไม่ไม่ได้หลอกอะไร ก็เป็นบัญชีออมทรัพย์ปกติเลยในธนาคารประเทศไทยเนาะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่อยากฝากเงินไว้เผื่อฉุกเฉินโอนย้ายเงินไปจ่ายนู่นจ่ายนี่ก็ตามนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยว อี พี ที่สามนะก็น่าจะปลายปีเลยนะเพื่อนๆ <laughs> จะเอามาให้เห็นว่าเอ้ยมันได้จริงๆนะครับ โอเค คลิปนี้ไว้เท่านี้ ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ คลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย